การเรียนรู้ของเด็กไทยกำลังเปลี่ยนไป เด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่พวกเขาอยากรู้ ตั้งคำถามในสิ่งที่สงสัย ได้เรียนรู้ในสิ่งเขาสนใจ ได้ค้นคว้าข้อมูลจากเทคโนโลยี และมีความสุขสิ่งที่ทำ ครูได้เรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อใช้ในการสอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
เกรียงศักดิ์ กันทเกตครับ
โอเคครับทุกวันนี้เกรียงศักดิ์เรียนออนไลน์ยังไงครับ
เรียนผ่านโทรทัศน์ครับ
อ๋อด้วย DLTV ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วบ้านของเกรียงศักดิ์ไม่มีอุปกรณ์การเรียนอย่างเช่นคอมหรือว่าโทรศัพท์เหรอครับ
มีโทรศัพท์แต่ไม่มีเน็ตครับ
อ๋อครับผม
อยากได้โน้ตบุ๊คค่ะ เพื่อเอาไปหาคำศัพท์มาทำใบงานต่างต่างค่ะ
ผมอยากได้โน้ตบุ๊คครับ
อยากได้โน้ตบุ๊คค่ะ
หนูอยากได้โน้ตบุ๊คค่ะ
คงจะดีกว่านี้ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสในเทคโนโลยีที่เท่าเทียมกัน มาร่วมสร้างการศึกษาไทยให้ก้าวไกลไปด้วยกัน